สวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง3แฝดซ่าแฟมิลี่นะครับ วันนี้นะครับ ผมเนี่ยนะ จะมา ทำบ้านครับ ซึ่งตอนนี้บ้านผมเละมากเลยเพราะอีวินตัวแสบบ้าบอคอแตกคนนั้นนะครับ ผมลงก่อนนะ เข้าใจนะ แล้ว วันนี้นะ ผมจะมาโชว์บ้านผมที่วินเนี่ย ทำเละเทะกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม ขอ ลงจากบ้านตัวเองก่อนโอเค นี่วินมันมาวางมั่วซั่วอะไรวะเนี่ยบ้านตูนเนี่ย โอ้โหดู ตรงนี้อีกโอ้ นี่ วางบนในอุด นี่นะครับแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่า ทำไมพี่บินได้นะ คือ นี่นะครับผม อยู่ในโหมด ครีเอทีฟครับ
ไม่ป้าใจใช่ไหม
ทุกคนน่าจะสงสัยกันนะ นี่มันอะไรครับ
ความเม่นนะนี่
นี่คือ นก
ความเม่น
น่ารักนะ นี่ ก็ใครอยากต่อนกก็ต่อได้นะครับ เอาบล็อกอะไรก็ได้นะ แท็บ ไม่ใช่สิ
ความเม่นนะเนี่ย
อันนี้นะครับโอ้แป๊บหนึ่ง อันนี้ครับ item frame แล้วก็บนไดอะไรก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนบล็อก ตกเก็บบล็อกครับ แต่วันนี้นะครับผมจะเข้าสู่โหมดยุคหินนะนี่ เจอหินไปแล้วจึ๊บ มันจะห่างจากกล่องประมาณนิดเท่านี้ ผมก็จะให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วผมก็จะวาง item frame อันหนึ่ง อันหนึ่งอันสอง แป๊บหนึ่งผมไปผิดด้านอันสาม อันสี่ครับจบครับเดี๋ยวได้ยังแป๊บหนึ่ง เอา คือเวลาผมหาของไอ้โฆษณาก็จะมาจังเลย หาของก่อนนะครับ ผมจะหาเป็นบนไดหิน อันนี้ไง บนได cobblestone อันนี้ก็ วางปกติอันนี้ก็ให้เหมือนปากนกนะครับ อันนี้ก็ปกติครับ โอเค ทีนี้ผมก็ถึงแล้วเดี๋ยวจะ อันนี้เรามีอยู่แล้วเดี๋ยวผมก็จะ ผมเอาท็อตเก็บ item frame เก็บดีกว่า เก็บให้หมดเลย แต่ผมจะปลูกต้นไม้ไว้สักหนึ่งต้นละกัน โอเค ของในตัวก็ต้องมีดิน อันนี้เดี๋ยวผมจะปลูกไว้โอ้ อันหนึ่งนะท่านผู้ชม ผมก็จะ เอาวางไว้ตรงทรายนี่แหละ ผมก็จะทุบตรงนี้แล้ววางดินนะแล้วก็ ต้นไม้ ผมก็จะเอาปุ๋ย ตา นกครับ เนี่ยเอามาไว้ล่างสุดเลยแล้วกันนะ ฮึบ เฮ้ นี่นะครับฮึบ ผมก็จะเอาโบเนลไปยัดใส่อุ้ย โตกลางหน้าเลย วางดิน จริงๆเอาต้นไม้มาเลยก็ได้ดีกว่า นี่ อยู่ตรงนี้วาง โอเค แล้วก็อีกต้นตรงนี้ จึ๊บ เฮ้ยโคลาน เค
เดี๋ยวไปพักก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวกลับมาใหม่
ไม่เอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเสียง แป๊บหนึ่งได้ไหม
มันเป็นอะไรอ่ะ
ขอโฆษณา
โฆษณาเพื่อนก็ไม่ดูแล้ว
ผม จะ ปลูกเดี๋ยวอันนี้ผมวางดินคืนเลยแล้วกัน ตรงนี้นะครับผมจะปลูกเป็น เดี๋ยวคนละอัน มันติดต้นไม้อีกอันหนึ่งอ่ะ โอ้ว้าว วาง แล้วก็ เดี๋ยวติดกล่องเหรอหรือไง ไม่รู้นะติดนกนี่หรือเปล่า ผมคิดว่าผมจะเอาโบนิวเนี่ยยัดตรงนี้นิดนึงนะ งั้นด้วยวะ นี่เก็บไข่กันนะ นี่จ้า แป๊บหนึ่ง นะเดี๋ยวผมจะ
งานเนี่ย
เอาพอยังเร็ว
แป๊บหนึ่ง
จะได้ลง YouTube แล้ว
ขอดูก่อน
ผมก็จะ
แค่นี้แหละแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ลูก
เก็บของครับ
ขอดูก่อนได้เปล่า
เสียงมันเข้าไปข้างในทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
บ๊ายบายสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย